พู่กันยมราชบทที่สิบหกความลับที่ตื่นใจ เบงเงกเหน่งรีบประสานมือกล่าวว่า ขอบพระคุณโกเนียที่ยื่นมือช่วยเหลือข้าพเจ้าจะขอจารึกจดจำไว้ชั่วชีวิต ในความเข้าใจของเบงเงกเหน่งตนเองคงถูกนายบ่าวทั้งสามนี้ช่วยเหลือช่วงชิงจากเงื้อมือวิญญาณมหาการเราในชุดสีชมพูกล้าย่างยิ้มแย้ม มิกล้ารับเบเสี่ยวเหียบคาดว่ามีรับประทานอาหารมานานแล้วเชิญนั่งลงเถอะ เบงเงกเหน่งประสานมืออีกครากล่าวว่า ขอรับทราบนามของโกเนีย ข้าพเจ้าเรียกว่าเล่งซ้อเอี่ยมพางผุดลุกขึ้นชี้มือไปยังเหยียมใช้ทั้งสองแนะนำว่านี่คือแห่เนยกับชิวเก๊กเบงเงกเหลงสาวเท้าไปเล่งซ้อเอี่ยมก็ผายมือออกเชื้อเชิญเบงเงกเหลงนั่งลงที่ด้านตรงข้ามกับนางบนโต๊ะบูชาตั้งเรียงรายโดยอาหารเลิศรสหลายหลากยังมีสุราอีกป้านหนึ่งทั้งสองว่ากล่าวตามมารยาทเล็กน้อยจะเริ่มดื่มกินกันบรรยากาศสำรวมยิ่งนักแต่แห่เนยกับชิวเก๊กกับรอบหัวเราะไม่ขาดปากหลังจากที่ดื่มสุรากันจอกหนึ่งเล่งซ้อเอี่ยมก็กล่าวอย่างยิ้มแย้ม ฟังว่าเบสเซียวเฮียบเป็นเจ้าของพู่กันทองและคุยผานวิญญาณเบงเล้งพอฟังถึงกระถานใจวูบโฉกคิดถึงพู่กันทองและคุยผานวิญญาณขึ้นมาไม่ทราบตอนนี้ยังติดตัวอยู่หรือไม่หากแม้นสูญหายไปก็ไม่ทราบจะกระทำอย่างไรแต่เทว่าในยามนี้นางประจันหน้ากับอิสตรีหากยื่นมือเข้าไปในอกเสื้อออกจะไม่เหมาะสมพร้อมกันนั้นกับปัญหาที่นางถามไถ่มาจะตอบไปตามความสัตย์หรือโป้ปดปฏิเสธหลังจากขบคิดตลบหนึ่งรู้สึกว่ายังคงตอบตามความสัตย์เล่งซ้อเอี่ยมแย้มยิ้มอีกครากล่าวว่าหรือเสี่ยวเฮียบมีความคับแค้นใจยากจะกล่าว เบงเงกเหลงรีบกล่าวว่าหาไม่ได้พู่กันทองและคุยผันวิญญาณล้วนเป็นซื้อแปะตกทอดให้ สีหน้าเล่งซ้อเอี่ยมแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่แล้วก็เพเยอยิ้มอย่างอ่อนหวานกบเกินผ่านไปกล่าวว่า หวังว่าบนเนินเชี่ยงสุนปอเมื่อคืนนี้เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดนองเลือดพอเพื่อช่วงชิงคุยผันวิญญาณเบงเงกเหลงพออิสะกล่าวว่า เมื่อคืนพักน้องแดงนิกายปุสิทธทองเกาะแปะหุ่นเต้าวิญญาณมหาการพากระลงมือสำหรับข้าพเจ้านับเป็นสถานการณ์คับขันนักเร่งซ้อเอี่ยมอุทานดังเอวงหน้าที่งามสคานปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยกล่าวว่า อย่างนั้นเสี่ยวเฮียบเมื่อคืนไฉนถูกทอดทิ้งอยู่ในศาลเจ้าร้างจุดเส้นถูกจี้สกัดเล่าเบงเล้งสถานเฮือกโพ่งว่าท่านว่าอะไรยามกระตันหันสำนึกว่าผิดท่าแล้วไม่คำนึงถึงปัญหาการวางตนใดๆอีกลงมือขวาลึกเข้าไปในอกเรืออย่างรวดเร็วพริบตานั้นถึงกับเกิดความตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงสมองพองโตแทบระเบิดพู่กันทองยังอยู่ครบจำนวนแต่คุยผันวิญญาณกับอาจารย์ไปแล้วได้ยินเล้งซ้อเอี่ยมกล่าวว่าเมื่อคืนข้าพเจ้าบังเอิญผ่านสถานที่นี้พบเห็นท่านถูกจี้สกัดจุดทอดทิ้งอยู่ในศาลเจ้านี้ดังนั้นใช้หญิงรับใช้เฝ้าดูแลท่านไว้เบงเงเหลงกล่าวเสียงสั่นสถานหมายความว่าเล่งโกเนียไม่ได้ประมือกับวิญญาณมหาการกือกิก หามีไม่เบงเงเหลงโขกรามกรอดกล่าวเสียงทุ้มหนัก พระคุณที่เล่งโกเนียยื่นมือช่วยเหลือตราบใดที่มีลมหายใจอยู่ข้าพเจ้าย่อมต้องทดแทนบัดนี้ต้องไปสืบเสาะหาสมบัติของสำนักอาจารย์ไม่เช่นนั้นไหนเลยแบกหน้าไปพบซื้อแป่ได้วาจาจบคำเท้าขวาสะกิดพื้นเล็กน้อยกรีดล่างฝ่ากาดเป็นเงาสีขาวจางๆสาดพุ่งออกจากศาลเจ้าไปเล่งซ้อเอี่ยมโพ่งว่าเบสีเหียบชะงักเท้าที่ไกลตาแววเสียงเบกเร้งดังมาว่าอภัยที่ข้าพเจ้าไม่อาจน้อมสนองสืบไปจำต้องออกสืบเสาะหาคุยที่สาบสูญสุมเสียงยิ่งมายิ่งห่างไกลในสุดก็ขาดหายไปแห่เหนยกับชิวเก๊กพากระจ้องมองเร่งซ้อเอี่ยมอย่างตื่นเต้นสงสัยท่าทีเปลี่ยนแวววงงันไม่เข้าใจอึดใจต่อมาแห่เหนยไขฉุกใจคิดพันหัวเราะเสียงสดใสกล่าวว่า เสี่ยวเจียท่านฉลาดปราดเปรื่องนักเมื่อกลับไปเล่าเอี้ยนายผู้เฒ่าย่อมต้องปลาบปลื้มปิตินัก ชิวเก๊กกับกล่าวเสียงอ้อยอิงเสี่ยวเจียท่านไม่ควรหลอกลวงมันมันน่าเป็นคนอันดีงามหากทราบข้อเท็จจริงมันจะไม่กลับมาหาท่านอีกเร่งซ้อเอี่ยมทอดถอนใจกล่าวว่า พวกเราออกท่องเที่ยวครานี้พอทราบข่าวศิษย์จอมปราดแดนดินปรากฏขึ้นในวงนักเลงดังนั้นพอทราบเรื่องข่าวทาสู้เกาะแปะหุ่นเต้าแต่พวกจึงนึกรุดไปยังเนินเชียงสุนปอช่วงชิงคุณจากวิญญาณมหาการ ในคำสั่งของบิดากำชับให้เราปิดชีวิตศิษย์จอมปราดแดนดินช่วงชิงคุยผันวิญญาณจากเขาเพื่อทำลายทายาทของจอมปราดแดนดินแต่ทว่าเราก้าวถึงตอนนี้น้ำตาพันธลักออกจากดวงตาคู่ที่กลมโตสุกใสไหลลีนลงอาบล่องแก้มเล่งซ้อเอี่ยมกับไม่ปาดทิ้งลงมือไปในอกเสื้อ ดึงคุยหยกสีขาวสะอาดราวหนึ่งออกมานั่นก็เป็นคุยผันวิญญาณของเบ้งเฮกเหลงเล่งซ้อเอี่ยมกล่าวอย่างหดหู่ฟ้าเอ่ยเราไฉนจึงถือกำเนิดในสำนักเงาโลหิต ที่เป็นศัตรูกับจอมปราดแดนดินแห่เหนยสอดคำขึ้น เสี่ยวเจียความสำเร็จของท่านครานี้ย่อมสร้างความปิติดิ่งโรจน์กับเล่าเอี้ยนักไฉนกับลันทดหดหู่ไปคุยเหล่านี้หากตกอยู่ที่เขาจะช้าจะเร็วต้องถูกผู้คนช่วงชิงไปเช่นกันเล่งซ้อเอี่ยมใส่หน้ากล่าวว่า เรายังคงมอบคุยคืนแก่เขาปรับความเข้าใจกับเขาจึงถูกต้องชิวเก๊กกล่าวเสียงนุ่มนวล อย่างนั้นเสี่ยวเจียสมควรติดตามไปอาจบางทีมันกลับเผชิญสามปีศาจทักษิณผลสุดท้ายจะเลวร้ายสุดคาดคิดแห่เหนยชิงกล่าวว่าสนใจไปใหญ่ผู้แซ่เบไม่นับเป็นบุรุษสำอางแต่เสี่ยวเจียพวกเราไม่แน่นักว่าจะแยแสมันมาดว่ามีรูปโฉมคมคายแต่กลับเสื่องซึมโง่งมจะมีประโยชน์อันใดเร่งซ้อเอี่ยมไม่รอรับฟังจบคำขายตกลงใจได้พันผุดอุกขึ้นกล่าวกับหญิงรับใช้ทั้งสอง พวกเจ้ากลับไปรายงานต่อบิดาเราก่อนเราจะไปสืบเสาะหาเขาหากไม่บิดาถามถึงก็รอให้เรากลับไปอธิบายเองแห่เนยคัดค้านว่า ทำไม่ได้หากแม้เสี่ยวเจียไม่กลับไปแล้วเอี้ยย่อมมีโทสะแน่นอนชิวเก๊ก็กล่าวว่าเสี่ยวเจียบ่าวขอที่ตามท่านไปอาจบางทีสามารถกระทำเรื่องใดแทนท่านเล่งซ้อเอี่ยมหอยสะกล่าวว่า ก็ได้แห่เหนยจะกลับไปก่อนพวกเราจะไปแล้วแห่เหนยก้าวอย่างร้อนรุ่มเสี่ยวเจียนั่นจะได้อย่างไรเล่งซ้อเอี่ยมกับชักชวนชิวเก๊กว่า พวกเราไป ลุกคุยผาวิญาณไว้ในอกเสื้อสรานวูบออกจากศาลเจ้าไปก่อนชิวเก๊กจีตามไปอย่างกระชั้นชิด แห่เหนยขยี้เท้าอย่างขุ่นข้องใจแต่ไม่กล้าขัดคำสั่งสลันล่างอ่อนแอนไปทางหนึ่งเบงเกงเมื่อพุ่งออกจากศาลเจ้าก็วิ่งตะเบิงสุดฝีเท้าโลดแล่นด้วยความเร็วดุจประกายไฟจิตใจของตนพุ่งพ่านปั่นป่วนดุจระลอกคลื่นบังเกิดความคิดอันสับสนซับซ้อนประดังขึ้นโฉมสคานเล่งซ้อเอี่ยมสังเกตจากบุคลิกลักษณะขายพลังการฝึกปือสุดสูงแต่ทอดตาไปทั่ววงนักเลงก็นึกหายอดคนที่แซ่เอี่ยมไม่ออกปัญหาที่ก่อกุมใจในตอนนี้คือจะสืบเสาะหาคุยผันวิญญาณคืนมาได้อย่างไรคุยผันวิญญาณนอกจากเป็นศาสตราวุธสุดวิเศษแล้ว ยังเป็นสิ่งที่รับมอบจากซือแปหากไม่อาจช่วงชิงคืนมาได้เลยแบกหน้าไปพบท่านผู้เฒ่าได้เบาะแสที่จะสืบเสาะคือค้นหาร่องรอยของวิญญาณมหาการเกอเกกเข็นถามจากมันให้จงได้ขณะขบคิดวิ่งปราปราดไม่หยุดยั้งพอเงยหน้าขึ้นลานเชียงสุนปอก็ปรากฏอยู่ที่เบื้องหน้าสายตาซากศพแขนขาอวัยวะภายในเรี่ยราดอยู่ทุกแห่งหนคราบโลหิตเป็นลิ่มลิ่มล้วนแห้งเกรอะกรังกลับกลายเป็นเสื้อแดงคล้ำสยองสุดจะทนดูที่ดาตำหนักม่วงและตั้งฮักเก่าล้วนไม่ทราบไปที่ใดแล้วยิงปราจากร่องรอยของวิญญาณมหาการ ที่แท้วิญญาณมหาการไปที่ใดแล้วเบงเกรงคุ้นคิดอยู่เนิ่นนานจึงได้คิดขึ้น มันทอดทิ้งเราอยู่ในศาลเจ้าร้างยื้อคุยผันวิญญาณไปอาจบางทีแสดงว่ามันได้รับบาดเจ็บและเมื่อพกคุยอันทรงคุณค่าอยู่ตัวเองกลับรับบาดเจ็บยอมต้องเสาะหาที่ได้รับซุกซ่อนกายไว้รักษาบาดเจ็บทุเราก่อนแล้วจึงปลีกตัวจากที่นี้ ข้อสันนิษฐานนี้นับว่ามีเหตุผลยิ่งอย่างเมื่อปราศจากร่องรอยเขามูลมีแต่ลองสืบเสาะหาอย่างเดาสุ่มแล้วเบงแข็งกวาดตาไปรอบข้างจากนั้นพุ่งกายไปยังยอดเขาสูงชันเศษฟ้าที่อยู่ทางซ้ายมือ หลังยอดเขาลูกนั้นเป็นเทือกเขาที่ทอดยาวเหยียดซับซ้อนหากแม้วิญญาณมหาการคิดหลบหนีเน้นกายยอมตองมงโซเส้นทางนั้นเบงเหรงทุ่มเทวิชาตัวเบาหิมะผิวจนถึงขีดสุดและเห็นเงาร่างสีขาวจางๆดุจหมอกควันไหววูบวาบอยู่ท่ามกลางป่าเขาลำเนาไพรโดยดับความเร็วสุดแสนโลดแล่นอย่างสุดกำลังเกือบครึ่งชั่วยามผ่านเส้นทางมาเกือบร้อยดีเริ่มเข้าสู่เขตขุนเขาที่รกร้างไร้รอยผู้คน ทันใดนั้นเบงเหรงพันชะงักเท้าลงสองเท้าตึงกับผืนคล้ายถูกตอกไว้ผืนที่เบื้องหน้าแปะด้วยโลหิตสดๆกองหนึ่งดูจากสภาพของโลหิตแสดงว่าทิ้งไว้ไม่นานนักหมายความว่าผู้รับบาดเจ็บยังอยู่ในละแวกใกล้เคียงนี้เองเบงเหรงกวาดตามองรอบข้างอย่างละเอียดพันเห็นพงหญ้าทางซ้ายมือปรากฏคราบโลหิตเป็นจุดแต้มแต้มทอสู่ป่าโปร่งแห่งหนึ่งเบงเหรงสูดลมหายใจเข้าไปผนึกลมปราณขึ้นคุ้มครองร่างตะเตรียมรับเหตุเปลี่ยนแปลงเพียวริ้วสู่ป่าโป่งนั้นพอย่างเท้าเข้าไปและเห็นป่าไม้ระเกะระกะบนพื้นกองสุมด้วยใบไม้แห้งบางกำลังเน่าเปื่อยส่งกลิ่นคะคุ้งเบงเหรงขมวดคิ้วเล็กน้อย สอดสายสายตาไปรอบข้างอย่างแช่มช้าชายเสื้อสีเหลืองมุมหนึ่งพันว่าก็สู่คองจักสู่เบงเหรงนั่นเป็นพงหญ้าที่สูงท่วมเอวกองหนึ่งมีใบไม้แห้งตกลงบนป่าหญ้าระหว่างหญ้าคาและใบไม้แห้งมีชายเสื้อสีเหลืองโผล่พ้นออกมาเบงเหรงพอถูกชายเสื้อสีเหลืองดึงดูดความสนใจจึงเพ่งตามองไปก็เห็นคราบโลหิตหยดหยาดจากริมป่าโปร่งจนถึงพงหญ้าด้านนั้นเบงเหรงใจฐานหวั่นไหวทันทีชายเสื้อสีเหลืองนั้นมีสีสันเฉกเช่นกับเสื้อผ้าของตั้งฮักเก่าหรือว่าโขบคิดถึงตอนนี้ร่างพันผิวว่าไปแหวกพงหญ้ากวาดสายตามองโอ้เบงเหรงอุทานอย่างลืมตัว ถอยกายไปด้านหลังก้าวใหญ่บุรุษหนุ่มชุดเหลืองตั้งฮักเก่านอนหงายอยู่กลางพงหญ้าสองตาพิมพ์สนิทใบหน้าเป็นสีแดงคำมุมปากมีโลหิตไหลซึมออกมาเป็นทางยาวเบงเหรงสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆขบสติจนเยือกเย็นลงยื่นมือไปรอที่ริมจมูกของมันกลับพบว่าลมหายใจร่อแร่รวยดินสามารถขาดห่วงในทุกขณะจิตพร้อมกันนั้นบนล่างที่แข็งทื่อไม่ไหวติงของตั้งฮักเก่ายังปรากฏพลังความเย็นแผ่ซ่านออกมาเบงเหรงพันฉุกคิดขึ้น พลังเย็นซากสุภะของวิญญาณมหาการฟังจากนามแสดงว่าเป็นวิชาลมปราณแนวทางเยือกเย็นชั่วร้าย ดูจากอาการของตั้งฮักเก่าตอนนี้หรือถูกพลังเย็นซากสุภะทำร้าย เบงเหรงมีเวลาขบคิดมากความทางนี้เพราะตอนนี้หากไม่ลงมือช่วยเหลือตั้งฮักเก่าคงต้องเสียชีวิตไปเบงเหรงนักเดเล็กน้อยจึงลงก้อนหยกสีขาวจากอกเสื้อออกรังบีกเล็กน้อยจึงแยกออกเป็นสองเสียงในก้อนหยกฝังไว้ด้วยยาเม็ดสีแดงฉานสามเม็ดเบงเหรงผนึกพลังสะบัดมือเบา ยาเม็ดเม็ดหนึ่งก็กระดอนขึ้นมาจึงยื่นมือรับไว้ง้างปากตั้งฮักเก่าขึ้นหย่อนไปจากนั้นน้อมกายลงประทับรีปากกับปากตั้งฮักเก่าแผ่พุทธปานเข้าไปช่วยให้ยาเม็ดสีแดงไหลลงสู่ลำคอ ยาเมื่อประทับฝีปากลงไปก็บังเกิดความรู้สึกพิสดารขึ้นวูบริมฝีปากตั้งฮักเกากับนุ่มนิ่มดุจกีบกุหลาบทำให้กลิ่นหอมจางๆระเหยออกมาแต่ยามการตันหันไม่ได้ขบคิดมากความโอบอุ้มตั้งฮักเกาหนีบไว้ที่ซอกแขนหงกายก็สู่ส่วนลึกของป่าไม้ชั่วพริบตาก็ออกจากป่าโป่งพออ้อมผ่านชะง่อนหินมาก็พบเห็นถ้ำศิลาอันกว้างขวางแห่งหนึ่งเบงเอกเหลงลิงโรดยิ่งนักรู้สึกสถานที่รักษาบาดเจ็บอันประเสริฐดังนั้นผิวปาดเข้าไปตั้งฮักเกาในซอกแขนปรากฏความเย่เยือกแผ่ซ่านมาไม่หยุดยั้งมิหนำซ้ำร่างกายก็แข็งทื่อคล้ายกับเป็นซากศพ หัวนึกถึงตั้งฮักเก่าช่วยเหลือตนเองรับมือศัตรูตลอดเวลาบัดนี้กลับถูกพลังเย็นสร้างสุภาของวิญญาณมหาการทำร้ายยอมต้องรักษาพยาบาลอย่างสุดความสามารถเมื่อครู่นี้ตนได้ให้ตั้งฮักเก่าเกินกินยาเม็ดหวยเอี้ยงตังยาเม็ดทาคีลงไปซึ่งเป็นตัวยาที่ทรงคุณค่าที่สุดของสำนักอาจารย์เพราะก็คิดใช้วิธีการรักษาพยาบาลซึ่งศึกษาจากจอมปราชญ์แดนดินเพื่อพยาบาลตั้งฮักเก่าเบงเอกเหลงต้องยัดยาเม็ดทาคีทั้งสามเม็ดจากนั้นเรียกดาวทาคีประจำตัวเพชรบุรุษในร่างของตนขึ้นประกบร่างแนบสนิทกับตั้งฮักเก่าในสภาพเปลือยเปล่าช่วยเหลือมันรีดเร้นพลังความเย็นออกจากร่างมา ตามคำบอกของซือแปนี่นับเป็นหนทางเดียวที่ขจัดพลังความเย็นในร่างของคนที่ถูกลมปราณเยือกเย็นทำร้าย และเห็นลมหายใจตั้งฮักเก่ายิ่งมายิ่งแผ่วร้าโรยดินสีหน้ายิ่งมายิ่งหมองคล้ำแสดงแน่ชัดหากไม่ลงมือในบัดดลก็จะสายเกินการแล้ว แต่ทว่าวิธีรักษาพยาบาลนี้นับว่าเปลืองเรี่ยวแรงยิ่งนัก เบงเงกเหลงทราบดีโดยพลังการฝึกปรือของตนในยามนี้ยังไม่ควรใช้วิธีรักษาพยาบาลผู้คนทางนี้พอมาดว่ารักษาฝ่ายตรงข้ามสู้เราได้แต่ตนเองกลับต้องเสื่อมสูญพละกำลังมากมายรากฐานกำลังภายในลดทอนลงเมื่อถึงเวลานั้นจะช่วงชิงคุยผ่านวิญญาณคืนมาได้อย่างไรเบงเงกเหลงวางร่างตั้งฮักการวนพื้นถ้ำอย่างแผ่วเบาจ้องมองวงหน้าอันคมคายที่เริ่มเปลี่ยนสีไปของตั้งฮักเก่าต่อมาเกิดความว้าวุ่นใจจนสับสนสุดท้ายเบงเหลงโคบกรามกรอดเพิ่มพาวเบา แม้ต้องสูญเสียคุณค่าแลกเปลี่ยนไว้อย่างใหญ่หลวง เราก็ต้องช่วยชีวิตมันสักราเลยปล่อยให้สิ้นลมหายใจไปต่อหน้าได้ พอตกลงใจได้ก็ล้วงก้อนหยกนั้นออกมาดีดยาเม็ดธาตุคีที่ลงเหลือสองเม็ดขึ้นมาส่งเข้าปากตัวเองขบเคี้ยวจะแหลกละเอียดและโน้มหน้าลงทาบกับปากตั้งฮักเก่าใช้ปลายลิ้นดันส่งเข้าไปพร้อมกับเร่งเร้ากระภายในขึ้นหนุนส่งถึงท้องตั้งฮักเก่าในยามนั้นเองปากถ้ำปรากฏเงาร่างสีชมพูสายหนึ่งสดันวูบเดียวก็หายลับพร้อมกับอุทานเบาขึ้นแต่ทว่าเบงกระเดงทุ่มเทกำลังและสมาธิโยการถ่ายทอดตัวยาลงสู่ท้องตั้งฮักเก่าไม่ได้ยินแม้แต่น้อยเมื่อถ่ายเทยาเม็ดทาคีไปจนหมดสิ้นจึงมาของร่างของตั้งฮักเก่าขึ้นมาในท่านั่งตัวเองก็นั่งขัดสมาธิอยู่ที่ด้านหลังของมันเบงกระเดงท่าฝ่ามือทั้งสองไปที่กลางหลังของตั้งฮักเก่า แผ่กำลังภายในเข้าไปช่วยเร่งเร้าฤทธิ์ยาให้แผ่ซ่านครูใหญ่ให้ดังหน้าผากเบงเร็งก็ปรากฏเหงื่อการไหลซึมจึงล้างมือกลับมาเบงเงกเร็งคิดไม่ถึงว่าพลังเย็นซ่าสุภาจะแทรกซึมตั้งฮักเกาอย่างลึกล้ำป่านนี้จนกำลังภายในที่ถ่ายทอดเข้าไปเผชิญอุปสรรคขัดขวางไม่สามารถเร่งเร้าฤทธิ์ยาแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วตามใจนึกเบงเร็งไหนเลยทราบหากไม่ใช่ตั้งฮักเก่ามีพลังการฝึกปือกล้าแข็งก็ต้องเสียชีวิตไปเพราะพลังความเย็นคุกคามหัวใจตั้งแต่แรกแล้วพอล้างมือกลับมาก็รีบวางร่างตั้งฮักเก่าลงนอนราบกับพื้นร่างของตั้งฮักเก่าเริ่มอ่อนนุ่มนิ่มขึ้นความเย็นบนร่างก็ลดทอนไปส่วนหนึ่งเบงเรงคิดพักผ่อนสักเล็กน้อยจะเริ่มรักษาพยาบาลตั้งฮักเก่าแต่ก็ไม่กล้าทำเช่นนั้นทางนี้เพราะเบงเรงทราบดีว่าการนี้ไม่อาจหยุดยั้งแต่กลางคันไม่เช่นนั้นอาการของตั้งฮักเก่าจะกำเริบขึ้นปิดชีวิตของมันไป ดังนั้นผุดลุกขึ้นลงมือเปื้องอาภรณ์ของตนเองออกอย่างรวดเร็วแม้ว่าไม่มีบุคคลที่สามพบเห็นแต่ไม่น่าอดร้อนผะผ่าไม่ได้แต่ทว่าเพราะเพื่อช่วยชีวิตคนแต่แต่กระทำเช่นนี้แล้วเมื่อเปื้องผ้าตนเองออกมาก็หยิบมือไปเปื้องเสื้อนอกของตั้งฮักเกาออกสิ่งแรกที่ปรากฏแก่สายตาคือช่วงคอที่ขาวผ่องละลานเมื่อขี่ปกเสื้อออกถึงกับตะลึงรานไปถัดลงมาก็เป็นผิวพรรณที่ขาวผุดพองประดุจหยกและเนินอกที่อวบอูมเป่งปังปทุมถันดีดตัวขึ้นมาทันทีนี่เป็นโศกของอิสตรีชัดๆเบงเหรงใจเต้นระทึกแทบกระดอนออกจากปากแต่สำนึกว่าเรื่องช่วยคนสำคัญยิ่งดังนั้นลงมือสืบไปหาคาดไม่ว่าชุดเสื้อยาวของตั้งฮักเก่าพอหลุดรุ่ยจากร่างเบงเหรงถึงกับสถานขึ้นทางร่างเห็นตาสนิทแน่นตั้งฮักเก่าที่แท้เป็นสตรีนี่ช่างเป็นเรื่องที่คาดคิดไม่ถึงมาก่อนเบงเหรงแม้พิมตาลงแต่ผ้าปทุมถันเต่งตึงเอวคอดกิ่วตะโพกผายสร่างส่วนโค้งส่วนเว้าที่งามละดานเรือนร่างที่ปาจากไฟฟ้าตำหนิของตั้งฮักเก่ายังปรากฏเด่นชัดในห้วงสมองไม่น่าเล่าท่วงท่าของตั้งฮักเก่าจึงผิดแผกจากบุรุษเพศทั่วไปยามเยี่ยมยิ้มเปี่ยมเสน่ห์ดึงดูดใจที่แท้นางปลอมเป็นบุรุษนั่นเองในยามกระตันหันใจพุ่งพ่านดานเดือดขวาสถานมือชาด้านไร้ความรู้สึกเบงเร้งดังเรแล้วนี่จะให้ตนทำอย่างไร ยอมไม่อาจเห็นการตายโดยไม่ช่วยเหลือได้ แต่ทว่าตั้งฮักเก่าเป็นดนีแรกรุ่นแต่เลยจะสัมผัสจับต้องได้สุดท้ายเบกเรงโคบกรามกรอดเล่งล้อกำลังในทั้งหมดขึ้นโน้มล่างลงอยู่เหนือตั้งฮักเก่าธาตุอัคคีอรระอุแก่งกล้าวภายในร่างแผ่ซ่านออกทางขุมขนทุกเส้นแทรกซึมเข้าสู่ร่างนางทันใดปรากฏเงาร่างอ่อนแอนสายหนึ่งวูบมาบดบังกลับเป็นธิดาเจ้าสำนักเงาโลหิตเล่งซ้อเอี่ยมตาคู่งามของนางเออคอด้วยหยาดน้ำสีหน้าเป็นแววอับอายข้างแขนนางซุ่มซ่อนอยู่ที่ปากถ้ำตั้งแต่แรกกับเหตุการณ์ทั้งมวลล้วนเห็นได้อย่างชัดเจน เล่งซ้อเอี่ยมประกบนิ้วชี้นิ้วกลางข้างขวาขึ้นจี้ไปยังจุดเมี่ยเหมืองหัวของเบงเรงตั้งแต่ไกล หอเพียงนางแผ่กำลังภายใน พุ่งพลังดัชนีไปเบงเกเหงกับตั้งหาเก่าก็ต้องเสียชีวิตทันที